สาวๆท่านไหนที่ยังไม่มีผัว
ไปแม่
ไอ้ถือกล้องได้ยังไงอะเล่นเพลงอยู่ ถือได้ไหม
ไม่ไหว
เอ้ยมันเกิดจากหนังภาคไหน สาวๆท่านไหนที่มีผัวแล้วนะฮะ วันนี้ดื่มซี-ล็อคกันแล้วหรือยัง ดื่มแล้วผิวสวยใสป้องกันไข้หวัด ผัวรักผัวหลงนะฮะ กลับบ้านดึกๆดื่นๆ แต่กลับมาตั้งแต่เช้าเลยนะฮะ ตอนกลางคืนไม่กลับนะฮะ วันนี้นะครับผมมาแนะนำวิตามินซีน้องใหม่นะฮะกับวิตามินซี 200% ฮะวูดดี้ซี-ล็อคนะฮะโอ้ กินก่อน หนึ่งขวดเพียง15 บาทเท่านั้นเองนะฮะ มีทั้งสองรสชาตินะฮะมีทั้งส้มและเลมอน วิตามินซีขวดเขียวหนึ่งเดียวในตลาด ท่านไหนที่ยังไม่ดื่มนะฮะ ที่ CJ Express และ 7 มีขายทั่วประเทศ อย่าลืมไปซื้อดื่มกันนะฮะ ดื่มแล้วผิวสวยใสแถมป้องกันไข้หวัดนะฮะ ใกล้ถึงยังเนี่ยเอาละเอาละ